ก็สวัสดีครับพบกับผม TEEDED NINJA นะครับกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรกนะครับประจำวันที่7ธันวาคมนะครับ ก็สรุปผลทัศนะทีเด็ดที่ให้เมื่อวานนะครับในคู่ระหว่างโปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ครึ่งแรกก็มีสกอร์ไป2เม็ดนะครับก็กินเต็มไปนะครับเมื่อวานสำหรับใครที่ตามนะครับสำหรับทีเด็ดสูงแรกเมื่อวาน ส่วนวันนี้ครับพาไปใน ศึกฟุตบอล โปรตุเกสลีกครับนะครับในรอบตี 3:30นะครับในคู่ระหว่างลิโออาฟนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ สำหรับบอลคู่นี้นะครับก็เคยพบกันมา10ครั้งนะครับก็ออกสกอร์สูงแรกไปทั้ง10เกมนะครับใน10เกมที่เจอกันนะครับ ก็ มาดูแฮนดิแคปของบอลคู่นี้กันก่อนนะครับแฮนดิแคปหน้าบอลนะครับเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับเป็นต่ออยู่ที่1ชั้นนะครับ หรือ1เม็ดนั่นแหละครับ และสกอร์สูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งไหลไป2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ก็สำหรับบอลคู่นี้นะครับลีโออาฟ ก็เป็นทีมแบบกลางตารางนะครับในลีก ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็เป็นทีมหัวตารางนะครับของลีกโปรตุเกสครับก็เป็นทีมแกร่งอยู่แล้วครับ ก็สำหรับบอลคู่นี้ครับแนะนำให้กดสกอร์สูงแรกครับ ไปในเรท1เม็ดนะครับกดสูงแรกไปในเรท1เม็ดนะครับ เพราะว่า ในบอลถ้วยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ น่าจะดูเหนือชั้นกว่าอยู่แล้วเขาจะเป็นฝ่ายพับสนามบุกก็น่าจะมีประตูครับครึ่งแรกน่าจะยิงได้อย่างแน่นอนครับ ลีโออาฟน่าจะต้านความแข็งแกร่งของสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ไหวนะครับ ก็ให้กดสกอร์สูงแรกไปในเรท1เม็ดนะครับ ก็ถ้าครึ่งแรกไม่มีสกอร์นะครับก็ ให้ย้ำนะครับสกอร์สูงครึ่งหลังไปนะครับย้ำทบเอากำไรไปเลยครับตามสูตรเรา ยังไงก็มีประตูบวกเงินหนึ่งแน่นอนนะครับให้ย้ำสกอร์สูงครึ่งหลังไปนะครับหากครึ่งแรกไม่มีประตูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ นำเล่นฟุตบอลฟรีนะครับเข้าฟรีแบบไม่เสียตังค์นะครับ ก็ในกลุ่มก็มีเซียนมากมายหลายคนนะครับก็แม่นๆกันทีเดียวครับ แล้วมีกิจกรรมครับแจกเครดิตด้วยครับในกลุ่มนะครับก็ใครที่สนใจก็แอดไลน์ ID ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วก็ทักเข้ามาหาผมเลย ก็สำหรับวันนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ